มีผ้า
หยัง
มีผ้า
กูว่ามีมีดดอก
บ่แม่น
ฮะ
มาพี้นั่นล่ะ
ติกูว่าถามหาผ้า
<laughs> อันมีผ้าก็มาพี้นั่นล่ะ
ติ
โอ้ย มันแม่นจังไดเนาะบัดนี้
ขึ้นเทิงเมรุ อ่อนขึ้นเทิงเถียง
อ้าว
เอ๊ะ มานำกันบ่ได้ล่ะ
อันปู่นางนี่ล่ะค่ะ
โอ้ย ปู่จะเห็นว่าคือจอนควันบูละหมอก
ก็พ่อก็ดีตัวกับบางนั่นน่ะ
จังซี่ล่ะ ขอนั่งนำแน่เด้อ เฒ่า
โอ้ย อันนี้ นั่งเอ้ย นั่ง เชิญนั่งเด้อค่ะเด้อ โอ้ย
อันให้เว้าแน่บาดนี้
ว่าจังได
รักษาเราแน่
เป็นหยัง
เจ้ามีของดี
อีหยัง
หว่าน
อะก็มีอยู่แต่ใดนั่นล่ะ
หว่าน ก็นั่นละ หว่านเจ้าน่ะมันรักษาทูตได้
ไม่
คือตู้ข่อยมากินอยู่แต่กระท่อมเฮียนเจ้านี่ กระท่อมน้อยหลังนี่ล่ะ
ฉันบ่ล่ะ
เมื่อตู้ข่อยก็เลยมีนิ่วขึ้นมา บัดนี้เบิ่งปู่ข่อยดู
ตีนกะงัง มือกะงอ มันบ่กุ้นดอก แต่ว่ามันงัง
โอ้ย เบิ่งก็ได้ทอเบิ่งนั่นแหละล่ะ
โอ้ย อย่าเบิ่งซื่อๆ รักษาแล้วพร้อมปัวแล้วแน่
สิให้ปัวจังบอกก็บ่
โอ้ย สิเอาคู่เอาค่ายให้พร้อม
มีหว่านมียาก็อยากปัวสันแหละเฒ่าอันนี้
ปัวก็ปัวตัว
หน่อย คือยับเข้ามาใกล้แท้
อยากเบิ่งหน้าคักๆ ซื่อๆ นี่ล่ะ
หน้าก็จังซี่ล่ะ
สิปัวอยู่ดอก
ปัวอีหลีติ
ปัวอยู่
สาธุ คันมันเป็นตาสอนสิค้อนหวิงลงใส่สันดอก คันบ่เป็นตาได้สิเมือบ้านเป่าแป้นสันดอกเฒ่าอันนี้
ก็สิบ่ถามค่าคู่ค่าขายนะบ่
ค่าคู่ค่าขายสิเอาหลายปานใด มีอยู่ติสันดอก
คันปกติก็สิคิดแพงอยู่นั่นล่ะ
ติ
แต่ว่าคันผู้ดีบัดนี้ก็บ่มีแพง
โอ้ย หัวก็ได้ยินนี่แหละแล้ว ได้ยินนี่แหละ ความแรกว่าขี้ทูดผู้ดี
ว่าเบิ่งผู้ดีเลิกกันดอก
เออ ลงเบิ่งสร้างแห่งงามเลิก
ยังว่านั่นน่ะ บ่เป็นหยังดอก สิปัวอยู่ดอก
เออ
สะพอ
อิหยังอีก
สะพอมันบ่ใหญ่จักเทื่อหรอวะ แม่ใหญ่อัน
เอา กูออกลูกหลาย กูออกลูกหลาย กูเลยหลอดลง
มันบ่มียาบำรุง
โอ้ แสดงว่าได้ผัวแล้วตัวเนี่ย
ผัวตายจะโดนแล้ว เอาไรไหนก็ตายไรนั่น จักมันเป็นหยัง
บ่คิดอยากได้ไหมติ
คิดอยากได้อยู่แล้วเนี่ย
ตายก็โสตายแล้วดิ มันเฒ่าพอแฮงแล้วดิ เดี๋ยวนี้
นั่นล่ะ บ่เป็นหยังดอก เพิ่นสิปัวอยู่ดอก
โย
ปัวแล้วเนี่ย
คันว่าจังซั่นกะ บุญขาดได้มันก็บ่หวนเสียขาด เป็นผัวเป็นเมียบ่หวนห่าง สิบินมาคือนกเจ้าตัวเฒ่าอันนี้ บุญบ่ขาดได้เจ้าสิบินความดังนกเขาดิเฒ่า
อันนี้ ถามได้สิปัวหยังกันเดี๋ยวนี้
ปัวจิตปัวใจ
สิปัวทูตหรือปัวหยังเดี๋ยวเนี่ย
ปัวสู่แนวหั่น
ไผสิปัวไผเดี๋ยวเนี่ย
มึงก็ฟังซะก่อนนี่ อันนี้ มึงก็ต้องคอยอ่อยเงียนตัว โอ้ย อ้ายเอ้ย
โอ้ย
โอ้ย คือตำบักหุ่งบ่พอปลาแดกเว้ย
มึงอย่าเป็นสถานีปักกิ่งแทรกซ้อนกูคักหลาย
เอิ้นกันไหมซะ อย่าว่าอ้ายเถาะ
อะ กูสิเอิ้นจังซี่มันเป็นหยัง
เดี๋ยวเบิ่งสองคนนี่มันกระดูกมันถามหาหมอเลยเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ย อ้ายเอ้ย
พาดยำปากเอ้ย กูบ่อยากฟังแล้วล่ะ ปวดหัวขึ้นทันทีทันใด เอาแต่สิเว้ากันนั่นเถาะ
อีแห้งหัวหัวอีปัวฟ้อนว่ามึงเอ้ย อีแมงย่างสิ้นเลย แต่นี่กว้างต่อกว้างกูก็มาพ้อมึงเนาะ โอ้ย อ้ายเอ้ย
แม่นหยังเนาะ ทูนหัวเอ้ย
เอ้ย คันแม่นอ้ายฮักน้องให้ซื้อของมาฝากเด้อ
เว้ยเว้ย สิเอาหยังล่ะทูลกระหม่อม
เอาหยังก็ได้ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์อย่าสะซื้อ มันจะพาลงโค้ง
โอ้ย 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ บ่เห็นกวางมายามมัง เข้าขึ้นเล้าจังเห็นเจ้าเทื่อเดียว สิเอาได้อยู่บ่ เฒ่าๆ จังซี่ก็ได้
โอ้ย อ้ายเอ้ย
โอ้ย แม่นหยังน้อ
อย่ามาตีแถลงเว้า เอาล้อมาจักตอก จักบ่ถืกข้อ หยอบ่ถืกป้อง สิกินข่าต่างขิง กินลิงต่างกระต่าย อีน้อยๆ แก่ใส่ลอดขอนไว้หยังเอา ว้า ถ้าตอบได้จะให้รางวัล
แม่นอีหลีบ่
ใช่
อีน้อยๆ แก่ใส่ลอดขอน
ใช่
นกจิบเฟียง
ผิด
ไม่ นกแต่แต่
ผิด
ฮะ โอ้ เข็ม เข็ม
ถูกต้อง ดอกไม้ให้คุณค่ะ
ไม่ ถอด โอ้
ข้อยกินผงชูรสหลายดอกหัวมันเลยหลวก
เจ้ บ้านอยู่บ้านป่าขาดงบัดนี้เพียงมีผงชูรสอยู่ติ
ไปหาเลาะลักนำบ้าน เขาร้านค้าได้ลักร้านค้า
เดี๋ยวได้อีหลีติแม่เฒ่าก้อม
ก็เอาได้นั่นล่ะ เพิ่นเอากันยามเฒ่าเลยตัวมันดี มันจังบ่ได้นอกใจกัน โอ้ สมมุติว่ามื้อแลงเขาเรียนหอ ตื่นเมื่อเช้าก็เข้าโรงเลย
โอ้ย เฒ่าก้อมเอ้ย อยู่ไสน้อโลงซ่อม เฮามาไปสิได้บ่ มาไปหลอมหล่อปั้นให้มันน้อยหนุ่มคืน
โอ้ย แต่จำนี่ก็น้อยพอแล้ว
คิดขึ้นมาพออยากทื่น เอาเสือกผูกคอตาย เสียดายหลายแต่ยังไว้สร้างบ่มาผ่านพอ
จักไปตายไสแต่นมงอยู่นี่ก็ได้
มาเห็นกันยามเฒ่าหัวใจเบาปานนุ่น จังว่าบุญเอ้ย บุญวาสนาหาคัน เอากันแล้วเฮ็ดจังใดสินอนไห้ เบิ่งแต่ของละน้อยาย
กูมักจะบ่เบิ่งแต่ของนี่เนาะ
คนงาม
คนงาม คนงาม งามบ่อนไหน กูดูดวงหาเจ้าของก็บ่มีบ่อนงามอยู่
ก็งามเหมือนเนื้อเหมือนเตียนี่ล่ะ สุดที่รัก บัดนี้ละเฮาสิได้ถือไม้ยอดทอง ถือตะบองยอดเพชร เป็นผัวแก้วเมียทิพย์ ผัวหยิบเมียแซวยามเฒ่าๆ นี่ล่ะ เอากันยามเฒ่าเนาะ ผัวอยู่ตัวเนี่ย
บ่ผัวก็บ่กล้านอนนำเจ้าดอก
ให้กับดีกระโตนผู้ตายนำกันละเฮาเนาะ เอา เราก็ตายนำกันเนาะ ลงขุมเดียวกัน เนี่ย นั่งใส่เฒ่ามันเหมาะเหมาะใส่ พ้อกันตอนเฒ่า เจ้าไปอยู่ที่ไหนมา เจอกันตอน 60 กว่า ได้แต่แนมตาเฮ็ดหยังบ่ได้ เมียอ้ายตายป่า ผัวเจ้าก็ตายจากไป สองเฮามาหากันใหม่ ตอนวัยใกล้ผีป่าช้า ยังจำอดีต เมื่อ 40 ปีให้หลัง ฮักของสองเฮาผิดหวัง บ่ได้ร่วมทางเหมือนดังสัญญา จนเจ้าชะแล ตัวอ้ายก็แก่ชรา บุญทำกรรมแต่งชะตา ให้มาหากันตอนเฒ่า ไทบ้านสิว่า นินทากะซ่างหัวมัน ลูกหลานกีดกัน ขัดขวางกะซ่างหัวเขา สองเฮาแน่นหนัก รักอมตะของเรา ขอตายพร้อมเจ้า เขาสิได้เผาพร้อมกัน
เขา
กันที่ใจ บ่มีความใคร่เจือปน ประคองฮักเขาสองคน จนเฒ่าจนแก่ยักแก่ยักยัน ฮักกันแน่นเหนียว ต่างคนต่างเหี่ยวคือกัน สมหวังเอาตอนนางยาน โอ้มนต์รักวัยชรา
อย่าลืมไปผูกแขนงานดองเด้อ